จะดราม่าอะไร คือบอสบิ๊กอ่ะเขาเจอผ่านเรื่องดราม่ามาเยอะแล้ว แต่ส่วนตัวแบมอะเอามาลงแบมก็ไม่ได้เป็นคนพูดเองเนาะมันเป็นการหมอดูคู่กับหมอเดา ทุกคนก็ต้องทำใจว่า ทำใจว่า มันเป็นเรื่องปกติของชาวโซเชียลชาวเน็ตชาวโซเชียลชาวโซเชียลชาวเน็ต แต่ยังไงอะคำว่า มาทันพอดีสวัสดีนะคะ สวัสดีบ้านดำบ้านแดงบ้านทุกบ้านเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน
249เยลลี่ยาดม
ตามอะไรล่ะหนูไปดูดิ เอาราคาไอ้นั่นเลย
คุยกับ TikTok มั้ง
ยายแบมขายอะไรคะยายแบมขายกัมมี่ไลฟ์ฟู้ดนะคะแบรนด์ของกัมมี่ฟู้ดที่เคย น้องยูรินะที่น้องยูริเคยไปไลฟ์สดที่แม่แม่ FC โตเกียวได้กินได้ทานกันนั่นแหละเคยไลฟ์สดกับแบรนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็น่าจะได้ไลฟ์ด้วยเนาะ
รวมค่าส่งไหม
ค่าส่งน่าจะมี50 บาทนะ
ไม่มีส่งฟรี
ส่งฟรีนั่นแหละเอา375ไปก่อน ส่งบอกพี่เขา นั่นแหละ แล้วก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตใหญ่กับแบรนด์เนี้ยจะจัดจ้างโตเกียวมิวสิกไปเล่นที่ปทุมธานีเดือนธันวาหรือเปล่าพี่น้องเดือนธันวาคมเนาะไลฟ์นี้แบรนด์เนี้ยเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆใครจะโกรธหรือจะเกลียดหรือจะดีหรือจะอะไรแบมก็น้อมรับหมดแหละทุกคนแบมก็น้อมรับหมดเพราะว่ามันเป็นโลกโซเชียลทุกคนมันเป็นโลกโซเชียลมาเดี๋ยวก็ไปดราม่าใหญ่กว่านี้ เจนนี่แบมอะมองว่าเจนนี่เขายังผ่านไปได้แบมก็ต้องผ่านไปได้ทุกคนเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะแต่ยังไงอะแบมก็อยากจะให้ทุกคนอะเปิดใจดูโลกโซเชียลว่า เขาเอามาลงเพื่อ มันเป็นความเชื่อบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อเนาะบางคนก็ มันไม่ใช่เรื่องจริงคือคำว่าทำนายอ่ะทุกคนมันไม่ใช่เรื่องจริง แต่การที่แบมเอามาลงอ่ะทำให้ทัวร์ลง ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วมันจะทัวร์ลงได้ยังไงแบมก็อยากจะถามอยู่เด้มันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วมันจะทัวร์ลงทำไมเพราะว่ามันเป็นเรื่องแค่หมอดูหมอปลายเขาเคยทำนายมันก็ผิดเขาก็โดนทัวร์ลงเอาไม่เป็นไรแบมจะเอามาลงเพราะว่าแบมไม่ได้เป็นคนทำนายแบมเอามาลงแบบมันก็ทัวร์ลงแบมก็ไม่เป็นไรเหมือนหมอปลายเหมือนคนอื่นน่ะที่แบบว่าทำนายแล้วมันผิดน่ะ <laughs> แบมก็ถ้าแบมบอกว่าขอพี่คนนั้นบอกว่าขอโทษบ่อยๆมันก็ไม่ดีนะไม่เป็นไรค่ะพี่จ๋าคำว่าขอโทษมันใช้ได้ทุกสถานการณ์เนาะมันใช้ได้กับทุกสถานการณ์ คนเรามันความคิดไม่เหมือนกันพี่จ๋า ส่วนตัวแบมอะรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เหมือนเดิมรักโตเกียวมิวสิกเหมือนเดิมขอบคุณของขวัญค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณบ้าน TikTok นะคะขอบคุณหลายๆใครอยากได้สินค้าจิ้มไปดูในที่ตะกร้าได้เลยนะคะว่าราคาโปรโมชั่นเท่าไหร่หรือยังไงนะคะ อ่านแล้วบ่คือกะ อย่าลงอ๋อ คือ มันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีค่ะพี่จ๋ามีทั้งดีไม่ดีเรามันไม่ใช่แบบนั้นเราไม่ใช่แบบนั้นเราก็ปล่อยผ่านเหมือนคนที่เอาแบมไปด่าเหมือนกัน เหมือนกัน ขอบคุณพี่อัมภัยนะคะขอบคุณพี่อัมภัย คือคนที่เอาไปด่า เขาด่าแบมแบมก็ยังปล่อยผ่านได้เลยแบมยังปล่อยผ่านได้เลยทุกคน มันก็มี จะบอกว่ายังไงอ่ะ คือถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาเป็นหมอดูแต่แบมไม่ได้เป็นคนพูดไงทุกคนแบมก็อยากจะด่าเขาอยู่เหมือนกันว่ามีสิทธิ์อะไรมาทำนายมีสิทธิ์อะไรมาทำนายมีสิทธิ์อะไรก็คือถ้าเขาบอกว่าเขามีสิทธิ์ก็คือเขาเป็นศิลปินเขาเป็นคนดังเนาะ กัมมี่ไลฟ์ฟู้ดคือผู้สนับสนุนกลุ่มปิดโตเกียวใช่ใช่ค่ะแม่จ๋ากัมมี่ไลฟ์ฟู้ดกัมมี่ไลฟ์ฟู้ดเป็นสินค้าที่สนับสนุน ตอน EP แรกๆตอน EP แรกๆแล้วปีนี้เขาก็จ้างโตเกียวมิวสิกไปเล่นที่ปทุมธานีเขาก็จ้างโตเกียวมิวสิกไปเล่นที่ปทุมธานีค่ะ แต่มันไม่สมควรที่จะเอามาลงยิ่งเราเป็น FC โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณคำแนะนำคำตินะคะ แบมก็น้อมรับค่ะแบมน้อมรับนะใครอยากจะว่าอะไรหรือตำหนิมาแบมน้อมรับทุกประการนะคะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เนี่ยเอาต่อนะจ๊ะถุงใหญ่1แถม1นะพี่ปอ อุดหนุน support แบมหน่อยแม่อุดหนุน support แบมหน่อย แล้วก็ถุงใหญ่เนี่ยมีถุงเล็กมี7รสชาติถุง